ไอ้เจ้า แม่พกา เจ้าห้ามพูดแบบนี้อีกเด็ดขาด นี่เจ้าจะให้ข้า ขึ้นชิงราชบัลลังก์อย่างนั้นหรือ เดี๋ยวหัวจะหลุดออกจากป่าเอาเป็นได้
ไม่ดอก ผู้คนก็ต่างอยากให้ท่านขึ้นเป็นพ่ออยู่หัวอยู่แล้ว เพราะใครๆก็รู้ว่าท่าน ดีกว่าเจ้าฟ้าสิงห์เป็นไหนๆ เชื่อข้าเถิด หากท่านขึ้นเป็นพ่ออยู่หัว ต้องมีคนสนับสนุนเป็นมากเอาแน่
แต่ว่า
ทำเพื่อข้าเถิด ข้าไม่อยากเป็นแค่ลูกนางเล็กๆอีกแล้ว ข้าอยากเป็นสตรีที่มีอำนาจมากที่สุดในอโยธยา ท่านทำเพื่อข้าได้หรือไม่
อ่า ข้าเพื่อเจ้า ข้าตกลง
เออ คิดถึงเธอ คิดถึงใจจะขาด เหมือนฟ้าฟาดกลางใจ ให้วิว ไหว อยากรู้จังตอนนี้เธอ คิดถึงใคร ยังจำฉันได้บ้างไหม ที่เคย รัก มีอะไรบ้างไหม เกี่ยวกับฉันคนเก่า เพลงเดิมๆที่เคยเป็นของเรา เธอยังร้องยังฟัง อยู่ไหม ไม่รู้ว่าความรู้สึก ในตอนที่มันดึกดึกที่ยังเหงา ยังเหมือนวันเก่าๆอยู่ไหมไม่รู้ว่าภาพแววตา ที่ เธอได้เคยมองมาจะเปลี่ยนไปสักแค่ไหน นอกจากชื่อฉัน มีสิ่งอื่นอีกไหม ที่เธอยังใส่ใจและพอจะมันได้อยู่ เศษจากความรักยังเหลือไหมก็ไม่รู้ ในความทรงจำเธอยังจะมีฉัน อยู่ บ้างไหม ภาพของฉันที่เธอคุ้น ที่เคยลุ้นกันก่อน ตอนนี้ก็ไม่มีใครได้นอน ยังเก็บไว้รอเธอเสมอ ไม่รู้ว่าความรู้สึก ในตอนที่มันดึกดึกเธอยังเหงา เหมือนวันเก่าๆมาไม่รู้ว่าภาพแววตา ที่เธอได้เคยมองมาจะเปลี่ยนไปสักแค่ไหน นอกจากชื่อฉัน มีสิ่งอื่นอีกไหม ที่เธอยังใส่ใจและพอจะมันได้อยู่ เศษจากความรักยังเหลือไหมก็ไม่รู้ ในความทรงจำเธอยังจะมีฉันอยู่ บ้างไหม นอกจากชื่อฉัน มีสิ่งอื่นอีกไหม ที่เธอยังใส่ใจและพอจะมันได้อยู่ เศษจากความรักยังเหลือไหมก็ไม่รู้ ในความทรงจำเธอยังจะมีฉันอยู่ นอกจากชื่อฉันมีสิ่งอื่นอีกไหม ที่เธอยังใส่ใจและพอจะมันได้อยู่ เศษจากความรักยังเหลือไหมก็ไม่รู้ ในความทรงจำเธอยังจะมีฉันอยู่ บ้างไหม
Marry me เด้อ Marry me เมียซื้อเงินสดรถซื้อเงินผ่อนอายอยากแต่งงาน โอ้แม่เนื้อทองเจ้าจ้องมันมองหนุ่มน้อยทำสายตาละอ่อนแต่พอหนุ่มน้อยก็คอยมองสาวพอแม่มองตาลายเดี๋ยวหัวใจก็ว่างได้เปล่าหากพอหัวพ้นไปลูกสาวก็แก่ตา โอ้แม่ชมตูพี่ผู้เสียเทียนคนสวยเห็นมาพี่ด้วยแม่คนสวยต้องใจยายช้ารีบแต่งงานกันเสียเป็นผัวเมียกันเสียดีกว่ารีบมีกูชีวาจะมัวชักช้าเป็นคู่ทำไม มาลูกเว้ยมาลูกว่าแต่งงานกันเด้อเด้อเด้อนะเด้อ Marry me เด้อ Marry me เมียซื้อเงินสดรถซื้อเงินผ่อนอายอยากแต่งงาน หาคู่ก็ให้รีบตักใครเขารักก็รีบให้ตัวหากใครมีคู่ควงจะเป็นส่วนดวงใจ หากใครมีคู่ซ้อนยอมร้อนในวันที่ให้โอ้จังงามวิไลมีหญิงกับชายได้คู่กันมีลูกสักคนมาอ่อนผู้จำใสเงินผู้สาวปากตายให้ลูกแจ่มใสจึงได้สุขสันต์เมื่อเวลายามหนาวที่บ้านเฮานี่มันหนาวสั่นที่เขาเรียกแข่งกันโอ้แม่ตะวันบ้านเฮามาดูเว้ยมาดูว่าแต่งงานกันเด้อเด้อเด้อนะเด้อ Marry me เด้อ Marry me เมียซื้อเงินสดรถซื้อเงินผ่อนอายอยากแต่งงาน ใครมีมะกรูดใครมีลูกสาวใครมีมะกรูดใครมีลูกสาวเอาว่าเอาไว้ลูกไข่บักยาวตะลามาดูเว้ยมาดูว่าแต่งงานกันเด้อเด้อเด้อนะเด้อ Marry me เด้อ Marry me เมียซื้อเงินสดรถซื้อเงินผ่อนอายอยากแต่งงาน
โอ้ย โอ้ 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 โอ้
ตะดาบ
เมื่อกี้ใครเรียกข้า
ตะดาบเอ้ย
เมื่อไหร่พ่อสว่างจะมาวะ ข้ารอจนเบื่อแล้ว
ตะดาบ
ลองเรียกดู
มารับข้าที
ลองเรียกดูดีกว่า พ่อสว่าง พ่อสว่าง พ่อสว่าง
ตะดาบข้าอยู่นี่มาช่วยข้าที
เอา เพิ่งมาถึงเรื่องขอรับ
โอ้ยบักห่ามึงเอ้ย หูมึงกันวางตากูกระบอด หันมารอบก้อนก็ให้โอ้ยแต่ละบทแต่ละรอบ รอบนี้กูก็บ่ได้เบ้าบักหูหนวกกูบ่ได้เบ้า
เอาอยากกินเหล้าอะไรหรือขอรับข้าก็อยาก
ไม่ได้หมายถึงเรา บ่ได้เบ้า บ่ได้ว้าว
อุ๊ย เด้าเลยหรือขอรับ
โอ้ย มันบ่แม่นดาว กูหมาย ว้าว พูดเว้าที่แปลว่าพูดมึงเข้าใจไหม
อุ๊ย เจ้าตรวจเลยเหรอ ขอรับ
มึงสิมาเดาสูตรหยังเบิ้ง มึงคือเบาบ่รู้เรื่องเทบักหนวกเนี่ยฮะมึงอยู่ใส มึงอยู่ใส
เอ้ย
อยู่ที่นี่บ้างบัง
เอ้ย
ฮะ
เจ็บเจ็บเจ็บ
มึงเอาบ้าง
เจ็บเจ็บเจ็บครับเอ้
กูบอกให้ตั้งใจไว้นะ
ยเอ้ย
ฟังกู
เอ้ย
งาไป
เจ็บเจ็บเจ็บครับ
งาไป
เอ้ยยอมยอมแล้วครับยอมแล้ว
โอ้กูบอกหลายเทื่อแล้ว ให้ตั้งใจฟังกูรับกูเบา
ขอรับ
เอ่อ
เดินมาเร็วๆนี่
ท่านชีปะขาวสว่างไหมเจ้าคะ
เฮ้ยเอ็งจะพูดเจ้าข้าทำไมในร่างข้ามันมาดแมนเลยสิ
ยังไงท่านชีปะขาวก็ต้องรู้อยู่แล้วไม่ใช่หรือ
รู้หรอก
พวกเองมากันแล้วหรือ
นี่ท่านรู้หรือ
ข้ารู้ข้าเห็นทุกอย่างนั่นแหละ
เห็นยังไง ตาบอด
คือแต่ โอ้ย คือไม่ต้องภูมิปัญหากับกูแท้นอ
ครับผมไม่ได้เอาหม้อมานะครับ
กันยังมาบ่แม่นหมอบ่แม่นหมอหนอหนอ
ก็นั่นแหละครับ
หมอบ้านพร้อม
ก็นั่นแหละครับก็ผมไม่ได้เอาหม้อมา
ที่พวกเจ้าทั้งสองสลับร่างกันมันเป็นเพราะกรสลับ
การจะคืนร่างได้คือต้องทำสิ่งที่อีกคนปรารถนาให้สำเร็จ
แล้วข้ากับน้องจะต้องทำสิ่งใดหรือท่านชีปะขาว
พวกเจ้า ต้องทำในสิ่งที่พวกเจ้า ประสงค์ปรารถนา
สิ่งที่ข้าปรารถนานั่นเหรอ ข้าต้องการเป็นพ่อหยกหัวที่แข็งแกร่ง ใครๆก็ยำเกรง
นั่นคือสิ่งที่พระธิดาฟ้ารุ่งที่อยู่ในร่างของพระเจ้าฟ้าสิงห์ต้องทำ
แล้วเจ้าล่ะพระธิดาฟ้ารุ่งเจ้ามีความปรารถนาอันใด
เอ่อข้า คือข้า
โอ้ย พูดเร็วๆสิวะ เราต้องสลับร่างนะ
คือข้าอยากบอกรักใครสักคน
แค่นี้ง่ายมากเลย ว่าแต่ผู้ใดกันเล่า
สุริยันเจ้าค่ะ
ฮะ คุณสุริยัน ไอ้เตี้ยที่ข้าถีบไปอะนะ โอ้ย
ไปทำในสิ่งที่พวกเจ้าทั้งสองปรารถนา สิ่งที่พวกเจ้าปรารถนาทั้งสองจะทำให้พวกเจ้าทั้งสองกลับคืนสู่ร่างไปบักหนวก
ขอรับ เอ้ย
ไม่หยังอีก
ลมอ่อนพัดโชยมา น้ำตาก็ไหลรินเหลือเพียงกลิ่นหัวใจ คงไปกับความเหงา รักยังไม่จางไป ตรึงติดชิดดวงใจยังหอมรันจวนชวนในฝัน เคยแอบแนบเคียงกาย อิงแอบไม่รู้ใคร ใต้เงาของแสงจันทร์เย้ายวนไม่เลือนหายซ่อนเก็บไว้ข้างใน ตรงสุดลึกดวงใจทำนอง เธออยู่ในนั้น คงไว้ได้แค่กลิ่นที่ไม่เคยเลือนลาง ยังหอมดังวันเก่ายามเมื่อลมโชยมา ทิ้งไว้เพียงนั้น ที่ไม่เคยหวนมา ซ่อนเธอไว้ในใจ เธอดมและซ่อนกลิ่นหอมบานเหลือเกินใครหอมเกินหากห้ามใจ หอมเธอต้องหวั่นไหว ลอยแก็บเจ้ามาลัยฉันเธอไว้ในใจเพื่อคอยกลิ่นหอมไว้ดังเดิม คงไม่ได้แค่กลิ่นที่ไม่เคยเลือนลางยังหอมดังวันเก่ายามเมื่อลมโชยมา ทิ้งไว้เพียงอดีตที่ไม่เคยหวนมา ซ่อนเธอไว้ในใจ คงไว้ได้แค่กลิ่นที่ไม่เคยเลือนลาง ยังหอมดังวันเก่ายามเมื่อลมโชยมา ทิ้งไว้เพียงอดีตที่ไม่เคยหวนมา ซ่อนเธอไว้ในใจ คงไว้ได้แค่กลิ่นที่ไม่เคยเลือนลางยังหอมดังวันเก่ายามเมื่อลมโชยมา ทิ้งไว้เพียงอดีตที่ไม่เคยหวนมา ซ่อนเธอไว้ในใจ ทิ้งไว้เพียงอดีตที่ไม่เคยหวนมา ซ่อนเธอไว้ในใจ
พฤกษกพกาสร อีกกุญชรอันปลดปลง โททนเสน่งคง สำคัญหลายในกายมี นรชาติวางวาย มาลายสิ้นทั้งอินทรีย์ สถิตทั่วแต่ชั่วดี ประดับไว้ ในโลกา
อาจารย์
เจริญพรโยมเจริญพร
พวกกระผมขอใช้ลานวัดซ้อมมวยกันต่อนะครับ
เอาเอาสิ ตามสบายเถิด ว่าแต่คนอื่นไปไหนล่ะ
เจ้าพญาจันทรายังไม่เห็นออกพระตำหนักนอกหลายวัน สงสัยกำลังซุ่มซ้อมทำอะไรอยู่ครับ
พวกนั้นก็เอาแต่ซ้อมดาบซ้อมทวนอีกสักเดี๋ยวก็คงตามมาขอรับพระครู
เจ้าฟ้าสิงห์ล่ะ
ไม่รู้ขอรับ
เอา เองไปซ้อมเถอะ
ครับ